สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาสาธารณสุขชุมชนค่ะ โดยรายวิชาก็คือท้องถิ่นของเราค่ะ มีอาจารย์ผู้สอนคืออรทัยไพรัตน์ค่ะ
ในหัวข้อคนต้นแบบชุมชนพอเพียงตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีสมาชิกอย่างนี้ นางสาวอนิดาอารง048ค่ะ
นางสาวนุชอีไซซาฟินยูโซ041ค่ะ
นางสาวณสุภาเจนา 020 ค่ะ
นางสาวนุชเดียนามหิเละ039 ค่ะ
นางสาวอามินีเจมะ049ค่ะ
นางสาวยามูโซ045ค่ะ และนางสาวรัตนีโซเกน021
ต่อไปนะคะเรามาทำความรู้จักกับอำเภอตากใบกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเราได้มาถึงสถานที่ทอผ้ากันแล้วค่ะ ซึ่งสถานที่นี้จะเรียกว่ากลุ่มศิลปาชีพทอผ้าวัดพระพุทธนั่นเองค่ะ สถานที่เหล่านี้ก็จะเกี่ยวกับการทอผ้าของคนที่อยู่ในชุมชน เป็นการรวมกลุ่มของแม่บ้านที่อยู่ในชุมชนวัดพระพุทธ หรือว่าผู้คนที่อยู่ในชุมชนอำเภอตากใบนั่นเองค่ะ ซึ่งการทอผ้าเหล่านี้ก็คือจะนำผ้าที่ได้จากการทอก็คือนำไปขายต่างๆ นั่นเองค่ะ นะคะตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ณศูนย์เรียนรู้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของที่นี่กันเลยนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงกับการทำสวนครั้งนี้ค่ะ อาเบชื่ออะไรคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายมะลาลีวะชื่อเล่นปอยีนะก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่หมู่9ตำบลกระตาตรงนี้ ก็เป็นเจ้าของเนาะถ้าถูกภาษาก็เป็นผอ.ตรงนี้ผอ.โรงเรียนผอ.ที่เปิดก็เพื่อว่าจะให้คนในพื้นที่เนี่ยที่สนใจในการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับมาเรียนรู้มาทำปุ๋ยหมักสารอะไรมาอะไรต่างๆเนี่ยที่เรา ไม่ใช้สารเคมีนะครับปลอดสารพิษแน่นอนนะครับทีแรกน้องก็ปลูกเล่นๆเนี่ยต่อมาเนี่ยทางหน่วยงานต่างๆพัฒนาชุมชน เกษตรอำเภอ แล้วก็หลักๆแล้วของรางวัลภาษีโซน่านะครับก็เชิญปอยีเนี่ยไปอบรมนะครับไปอบรมก็เลยตอนนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งวิทยากรขององค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนราธิวาสนะครับที่สนใจในการที่เราจะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยในรัชกาลที่9เนี่ยมาประยุกต์มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็ปอยีก็เลยเขียนว่าเราปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็เรากินทุกอย่างที่ปลูกเลยนี่ก็บังคับตัวเองเนาะ อย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราต้องปลูก5ต้นปลูกอะไรก็แล้วแต่5ต้นถ้าเราปลูกไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้ต้องชด 10 ต้นนะครับเดี๋ยว วันนี้จะพาน้องๆเดี๋ยวไปชมเนาะไปชมแล้วก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างโอเคเนาะโอเคทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้บอกว่าเราปลูกผักผสมผสานเนาะปลูกผักผสมผสานมีทุกอย่างนะครับมีพริกนะครับแล้วก็มี หัวมันนะครับ แล้วก็มีบวกเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีข้าวโพดฝักอ่อนฝั่งนี้เนาะเราแบ่งเป็นโซนๆนะครับแล้วทั้งผักเลื้อยแล้วก็ผัก ตามฤดูกาลนะครับไม่ใช่ว่าผลแล้วก็มีผลแล้วก็มีแรงด้วยที่แนะนำให้ปลูกก็พวกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็พวกข้าวโพดเนาะช่วงนี้เนี่ยมันมีฝนตกแล้วก็เราฤดูฝนนะครับมีฝนตกบางช่วงมันเย็นๆใช่ไหมไม่ต้องไปรดน้ำมากมายนะครับเนี่ยตั้งแต่ปลูกเนี่ย เนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ต้องรดน้ำสักครั้งเลยเนาะเดี๋ยวไปชมทางต่อเนาะไปชมทาง ที่เราเพาะกล้านะครับเพาะกล้านะครับ แล้วก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเนาะที่พอทำอยู่เนี่ยมันเป็น ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำตรงนี้ก็แม่น้ำคลองอยู่นะครับแล้วก็เป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์น้ำตรงนี้น้ำไม่เค็มทั้งปีเลยนะครับน้ำดีทั้งปีนะครับแล้วก็เป็นแหล่ง ที่อยู่กับสัตว์น้ำต่างๆนะครับถามว่าวันนี้ทำกี่คนก็ทั้งครอบครัวนะครับทั้งครอบครัวมีภรรยานะครับแล้วก็ลูกมาทำด้วยทีนี้นะครับช่วยกันทำทีนี้การที่เราปลูกเนี่ยเราจะปลูกฝันนะครับให้ลูกๆเราเนี่ยมีจิตสำนึกในการที่จะปลูกเนาะทุกคนเนี่ย จำเป็นนะครับผักนี่อาจเป็นจำเป็นทุกคนต้องกินนะครับต้องกินต้องกินต้องซื้อต้องกินทีนี้การซื้อ ต้องใช้งบประมาณนะครับทีนี้การที่เราไม่ต้องซื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ของเรานะครับเป็นรายได้ของเรานะครับแล้วเนี่ยเช่น ไอ้พวก มะละตัวนี้เนี่ยเราจะเก็บไว้เนาะที่แก่ๆเนี่ยเราจะเก็บไว้ที่สุกเนี่ยประเดี๋ยวเอาเมล็ดเนี่ยมาเพาะนะครับมา จากตรงก้าแล้วก็จะแจกให้คนที่มาเยือนชมนะครับบางคนที่สนใจเนาะเขาขายไม้พันผมยังไม่ได้ขายนะครับใครจะไปปลูกต่อก็ปลูกเนาะแต่ว่าเราว่าเก็บอันไหนเก็บของแก่ๆเนี่ยจะเก็บแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อนะครับขยายพันธุ์ต่อนะครับ
ทำมานานหรือยัง
อ๋อนะครับปอยีเริ่มทำเนี่ยปีนี้เป็นปีที่8แล้ว
ปีที่8 แล้ว
ปีที่ 8ครับปีที่8ปี8ปีนะครับแรกๆก็อย่างที่ปอยีเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับแรกๆปอยีก็แค่ทำแบบเล่นๆเนาะเล่นๆ
ค่อยๆทำ
ไอ้ปลูกผักมันก็คล้ายๆกับความรักนะครับ
ปลูกกินเองว่าแบบขายตามตลาด
ไม่บัน กินเองบ้างเรามี3ระบบเนาะปลูกไว้บริโภคแบ่งปันแล้วก็จำหน่ายส่วนที่เหลือนะครับ แล้วก็จะ เรียนให้มีหลักการนะครับน้องจะได้ไปบอกต่อปลูกข้าวโพดใช่ไหมพอเขาพวกแล้วเนี่ย ว่าจะเก็บได้แล้วเนี่ยจะเก็บได้แล้วใช่ไหมมันตัวไป มันต้นเก็บได้แล้วเนี่ยเก็บได้ใช่ไหมพอเก็บได้เนี่ยเราตัด
ตัดใบ
ใบตัดดอกให้หมดเลย นะครับแล้วก็ พอตัดออกแล้วก็เอาเมล็ด ผักอื่นมาปลูกแทน ใช่อันนี้กะเพรา
กะเพรา
อันนี้เราปลูกเนี่ยปลูกอะไรถั่วฝักยาวใช่ไหมประเดี๋ยวถั่วฝักยาวมันจะเลื้อย
อ๋อ
เป็นอันนี้เป็นกลางเลยจะไปอยู่กับเขา อะไรก็ได้อะไรก็ได้เนาะ
แต่ว่ายกขึ้นปกติใช่ไหมอันนี้
ปกติ ไอ้ว่าถั่วฝักยาวบวชเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ที่วางเลื้อยขึ้นไปเราก็ไม่ต้องตัดไปทิ้งใช้ประโยชน์นะครับ เรา ใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เรามีนะครับอันนี้ ก็มีสามระบบเนาะพวกผักธรรมดาทั่วไปแล้วก็ผักอะไร ต้องทำสมุนไพรนะครับผักผสมไพรอาทิเช่นเนี่ยมะระขี้นก นะครับมะระขี้นก
อืมไม่ได้
มะระขี้นกแล้วก็ที่ดังมากตัวนกตัวสูงๆใช่ไหม
อืม
ที่ดังอยู่ใน โลกโซเชียลตัวเนี้ยแล้วอาบาตุซอดัส
อ๋อ
ฮาบาตุซอดะเนาะต้นอะไร
เป็นผล
ต้นใหญ่ต้นลูกดำสีดำดำดำไอ้ดำดำฮาบาตุซอดะก็ปลูกด้วยเนาะก็ประเภทสมุนไพรนะแล้วก็มีผัก
พืชครัว
ผักสองครัวผักสมุนไพรนะ
เลี้ยงปลาด้วย
อันนี้เมื่อก่อนเลี้ยงปลาแต่ว่าทีนี้เราไปเลี้ยงลูก เลี้ยงอีกบ่อนึงนะครับ
ไปดูบอก
สิ่งนี้เนี่ยถ้าเราไม่ปลูกแล้วต้องซื้ออยู่ดีใช่ไหมต้องกินนะครับ
ใช่ สิ่งที่จำเป็นต้อง
ที่จำเป็นนะครับฉะนั้นการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย อะไรที่เราทำได้นะครับเราทำไปเถอะเนาะไม่ต้องอย่าเราไปซื้อนะครับน้องก็ฝาตะไลโจรพวกนี้ก็ปลูกไปเลยเมื่อว่าเรา ฝาตะไลโจรเนี่ยเราปลูกไว้เพื่อว่าเราจะไปเอาใบเนี่ยไปทำสาร ไล่แมลงนะครับฝาตะไลโจรอะไรต่างๆนานาพวกตะไคร้หอมเราปลูกเองหมดเลยนะครับ นี่ก็พวกสมุนไพรเนาะพวกสมุนไพร
ขิง
ไม่ใช่กิน
ว่าค่ะ
เขาเรียกว่ายาเอาหัวโยมาทำเป็นยางูสวัสด์บากายะ
ถามกับเครื่องอันนี้เลย
การตรงนี้เนี่ยปอยีทำเนี่ยก็เกี่ยวกับการขอกับ กระทรวงพลังงานนะครับในปีพุทธศักราช 2565 2 ปีที่ผ่านมานะครับได้การช่วยเหลือจากกระทรวงพลังงานเนาะเราไม่ต้องไปใช้กำลังนะครับในการที่รดน้ำก็ใช้ เนี่ยเซลล์พลังเซลล์นะครับเซลล์พลังเซลล์นะครับแล้วก็
ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ ได้มานานหรือยัง
อันนี้ปี 65 2 ปีเดียว 7 ตั้งแต่ปี
จะมา 2 ปีแล้ว
65นะครับก็
แต่อย่างนี้
เดี๋ยวอันนี้ปลาเนี่ยเราไม่ได้ปลูกเยอะเนาะไม่ได้เลี้ยงเยอะเนาะแต่ว่าเลี้ยงไว้เผื่อว่าเราพอเรา วันไหนที่เราไม่มีกับข้าวก็มาตกเอา นะครับก็มาตกเอาเลยนะครับ
ส่วน
เลี้ยงตลอดเลย
มากปออีจะเลี้ยงปลาชนิดอะไรไหมคะ
อันนี้มีปลาสวายแล้วก็ดินแดงๆเนี่ยปลาทับทิมแล้วก็มีปลาบ้าปลาตะเพียนเนาะสี่อย่างสามอย่างเนาะแต่ว่าเน้นในเรื่องของปลาประเภทปลากินพืช เนาะถ้าปลากินเนื้อเนี่ยมันจะกินกันเอง เนาะมันจะไม่เชื่อว่า น้องลองทำดูนะครับทุกคนลองทำดู
ค่ะอยากจะถามพ่อยีว่าอยากจะฝากบอกอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ที่มีการรักในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับ เนาะอันดับแรกนะครับปอยีก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณเนาะที่ทุกคนเนี่ยมาชื่นชมนะครับแล้วก็มาสนใจในการเรียนรู้เพื่อเราจะศึกษาในการที่เราจะปลูกผักนะครับแล้วก็อาจจะฝากทุกคนว่า คนเรานะครับถ้าหลักอิสลามเนาะเราเนี่ยมาจากดิน นะครับต้องอาศัยดินแล้วก็จะกลับไปสู่ดิน นะครับฉะนั้นเอาประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเอาดินเนี่ยมาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีพของเราเราต้องพึ่งดินนั่นแหละเราต้องอาศัยดินนะครับเพราะฉะนั้นจะฝากน้องๆว่าถึงแม้เราจะเรียนสูงถึงแม้เราจะมีฐานะร่ำรวยนะครับแต่อย่าลืมนะครับรากฐานของเรานะครับเพราะเราก็คือดินอยากฝากน้องๆว่าการที่เราจะปลูกผักไม่จำเป็นต้องปลูกเป็นไร่ๆเนาะ แค่ปลูกต้นสองต้นที่ปลูกง่ายๆนะครับวันนี้เคยบอกทุกคนนะว่า ให้พวกเราเนี่ยลองปลูกและก็ลองมาดูแลนะครับด้วยจิตใจนะครับ แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็ความชอบก็จะตามมาเอง
ค่ะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอบคุณปอยีนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผัก การรักผักการปลูกการดินอะไรทุกอย่างนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
วิดีโอ